สวัสดีครับพี่ๆแฟนเพจ Mirage ครับวันนี้ผมอยู่ในรถ Volk นะครับกับจอตรงรุ่นนะครับระบบ Android นะครับเดี๋ยวเราดูหน้าตากันดีกว่านะครับว่าหลังจากติดตั้งลงไปแล้วเนี่ยหน้าตาของตัวรถหรือว่าตัวเครื่องเล่นเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้คือจอตรงรุ่นของรถ Volk นะครับตัว GTI นะครับ นี่ครับคือระบบ Android นะฮะการใช้งานก็จะ เหมือนกับตัว Android 10 นิ้วทุกอย่างเลยนะครับหน้าตาต่างๆนะครับผมก็มีแอปพลิเคชันนะครับ ให้ เลือกใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับรวมถึงการสั่งงานด้วยเสียงนะครับของแผนที่นำทาง Google นะครับ Google Map นะครับก็ต้องเปิด Hotspot แชร์ Hotspot เข้าไปก่อนนะครับ เข้าตั้งค่านะครับแล้วก็เปิด Hotspot มือถือนะครับ หลังจากเราจับอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะสัญญาณ Wi-Fi ตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นโชว์การเชื่อมต่อนะครับตรงส่วนนี้อันนี้คือ Wi-Fi ที่อยู่ในบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ เนี่ยฮะ Hotspot มาแล้วนะครับใส่รหัสผ่านได้เลยนะครับ นี่ครับพอขึ้นด้วยการเชื่อมต่อแล้วเห็นไหมฮะจะมีรูป Wi-Fi ขึ้นตรงนี้นะครับกด Home ออกมานะครับก็สามารถที่จะเข้าเล่น YouTube นะครับหรือว่ามีหนังนะครับใส่ USB thumb drive มานะครับสาย USB นะครับจะอยู่ในเก๊ะนะครับเราสามารถที่จะเสียบ USB เซฟหนังมาเล่นได้เลยนะฮะตรงส่วนนี้นะครับหรือว่าจะเล่น YouTube ได้เลยนะครับขอให้มีอินเทอร์เน็ตนะครับหรือจะซื้อตัวปล่อยสัญญาณ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตนะครับมาปล่อยในรถนะครับเพื่อจะใช้งานในส่วนของYouTube หรือว่าระบบมัลติมีเดียต่างๆนะครับผม อันนี้คือเล่นผ่าน YouTube นะครับก็มีปุ่ม Back ปุ่ม Home ตรงนี้นะครับใส่แผ่น DVD นะครับได้เลยนะครับตรงส่วนนี้นะครับหาเน็ตที่แรงนิดนึงนะครับกด Back ออกมานะครับ เล่นในส่วนของ JOOX ได้ด้วยนะครับรวมถึงมีระบบ OBD นะครับคันนี้ติดตั้งระบบ OBD นะครับในส่วนของการดูรอบเครื่องยนต์นะครับกดเข้ามานะครับ รอสัญลักษณ์รูปรถนิ่งนะครับตรงส่วนนี้ นะฮะเสร็จแล้วไมค์จะตีขึ้นมา จะโชว์รอบเครื่องตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับอันนี้ก็ตาม รอบเครื่องยนต์ที่เราเหยียบคันเร่งนะครับรวมถึงจะดูแบบ real time ในระบบต่างๆนะครับของตัวโปรแกรม Torque ตัวนี้นะครับถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มวัดรอบต่างๆนะฮะ แตะค้างไว้แล้วกด Add Display นะครับเราก็สามารถที่จะเลือก สัญลักษณ์หรือหน้าตาของไมค์ต่างๆแล้วก็ระบบต่างๆที่ต้องการให้มันโชว์นะครับทำได้หมดเลยนะครับตรงส่วนนี้นะครับกด back ออกมานะครับก็จะมีในส่วนของไมค์ที่เป็นแบบ Racing นะครับ Racing ตรงนี้ก็จะเป็นไมค์แบบวัดรอบแบบ Racing นะครับเราสามารถกดเปลี่ยนหน้าตาได้นะครับ ตรงไอคอนด้านบนนะครับตรงส่วนนี้เห็นไหมฮะ ฮะเนี่ยฮะเรากดไล่เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ ตรงส่วนนี้ นะฮะอันนี้ก็จะโชว์รอบเครื่องแบบนี้นะครับ กด back ออกมานะครับ ออกจากโปรแกรมมานะฮะตรงส่วนนี้ก็จะมีธีมสำหรับเปลี่ยน หน้าตาของตัวโปรแกรมของ OBD ด้วยหรือโปรแกรม Talk นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนหน้าตาได้นะครับ ก็จะเข้าไปในส่วนของตัวนี้นะครับ Talk Theme นะครับ ก็จะเป็นธีมสำหรับ โปรแกรมนะครับ เลือกไมล์วัดรอบต่างๆนะครับ ก็จะมีให้ลูกค้านี่เลือกปรับเปลี่ยนหน้าตาของตัวโปรแกรม Talk เยอะแยะเลยนะครับ ตรงส่วนนี้นะฮะ ถัดออกมา Google Map นะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับเช่นการค้นหาต่างๆนะครับ เมกะบางนา นะครับ ก็สามารถที่จะค้นหาสถานที่ในการสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับรูดขึ้นมานะครับ เพื่อดูสถานที่ location ที่เราค้นหาได้นะครับ ตรงส่วนนี้ ก็ถือว่าการใช้งานเนี่ยก็จะเหมือนกับ ระบบ Android 10 นิ้วนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนพื้นหลัง background ได้นะครับ เนี่ยครับ ปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับ การใช้งานก็โชว์นะครับ มี music video นะครับ วิทยุนะฮะวิทยุก็คือระบบเดิมของตัว
แท็กซี่ค่างวดเดือนนี้
รถนะครับ คือวิทยุเดิมนะครับ ฮะ นะฮะ ก็ลากนะครับในการลากเอา นะครับเวลาจะเมมก็ใช้การแตะค้างไว้ นะครับ แค่นั้นเองนะครับ กดออกก็กด back ออกมานะครับ กด back ออกมาแค่นั้นเองนะฮะก็เล่น DVD ใส่แผ่นนะครับ เล่น auto อยู่แล้วบลูทูธใช้งานกับมือถือนะครับ หรือว่าจะ sync เพลงเข้าไปฟังก็ได้ครับ ตรงส่วนนี้นะครับ แอปส่วนใหญ่ก็ จะถูกติดตั้งลงให้เรียบร้อยแล้วดาวน์โหลดเพิ่มเติมผ่าน Play Store ได้นะครับอ่ะก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับ เบอร์โทรครับ 02 ครับ 383 4555 นะครับ หรือติดต่อผ่านผมได้เลยนะครับ เบอร์ 081 ครับ 734 8370 ครับสำหรับวันนี้ผมคงลานะครับ คุณผู้ชมไปแล้วนะครับ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับ